สวัสดีครับผมพี่น้องครับผมตอนนี้อยู่ในช่องมักม่วนหาปลานะครับ วันนี้มาหาปลาน้ำนองเหมือนเดิมครับผม นี่ครับเพิ่งมาครับผม เหนื่อยครับผมมาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นนะครับเนาะ ครับหมูเรืออยู่บ้าน เยอะมาก ครับรอรับชมผลงานนะครับผมนี่ เตรียมพร้อมละรอป่าขึ้นครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้อาจบ่ขึ้นอาจจะได้นะครับเนาะ รอชมผลงานเลยครับผม มาแล้วครับปลาไปพี่น้องปลาเริ่มมาแล้วครับผม นั่นรุดเลย สลิด ยกเลยครับ น้ำเลิกเนาะ หันอยู่ครับนี่ น่าจะหันอยู่เนาะ ไปได้เว้ย มาเกี่ยงท่านนะครับเนาะ จริงเนาะดิเนาะ นั่นมาละนั่นมาละท่านผู้ชม นี่ สองตัว ใส่หมังหม้อนี่ ใส่ไข่เลยครับ นี่ โอเค มันโถกกำตัว <laughs> มันขึ้นนักไป ลายป้นเขาแห่ลงกันเต็มพันเนี่ย ครับลงเฮียลงลายปุ่น พอเตอะ ตานักอย่างนี้โอ้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ปัด บอกใคร คือขนาด ปึ๊บ นี่ ปลาขึ้นน้ำครับ ปลาบอกปลาบอก ภาพบ่ชัดก็ขออภัยด้วยครับเนาะ พอดีถ่ายเองนะครับถ่ายทำเองตัดเองนะครับ กดไลค์กดแชร์กำลังใจหน่อยครับผม ยกน้ำน้องครับปะบอกไข่ อ่ะยกละ เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนจำครับเอาสัก5 เซนเนาะนี่4 เซนแบบแป้ว่ะ พอจากทรงปะบอกตัวใหญ่อยู่4 เซนเว้ย ยกบัดตันมันไง เดี๋ยวจับไม้ลง ลองพอ5 เซน เออเป็นไงล่ะ กี่มาปุ๊บปุ๊บปั๊บ โอ้น้ำเลิก มีจำเลยครับ ต้องดึงจำไว้ บอกกับใส่หม้ออยู่นะครับใส่ไข่ เนาะ เฮ้ยบวิดแล้วท่านผู้ชม เนาะน่าอุ้ยก็ได้ว่ะอุ้ย หันอุ้ยเกียงก่อน อุ้ยเกียงเห็น เอา ดูของเราสิ อู้4 เซนยกบัทันเลย ยกบัทันป่า นิ่งๆไว้ โอ้ป่าออกกลางเนาะ คืนนี้น่าจะขึ้นเยอะครับ ท่านผู้ชมเฮ้ย จับกล้องกันเอา ถ้าป่าขึ้นอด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 นี่ก็แม่นเอาละ ยกดู เริ่มจะมีแล้วเนาะ ขึ้นเป็นบางช่วงครับมาเรารับชมส่องต่อไปครับผม ป่าเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว นั่นรู้ถึงเหรอ มันปูดนี่ ออกหูปูดพอดีเหรอ เราส่งผลงานครับท่านผู้ชม ยกเอาปลาบอกไข่เนาะ ปิ้งลำลามครับน้ำพริก น้ำพักมะมะโอ้โห พูดแล้วน้ำลายสิไหลเลย มา น่าจะมาแล้วเนาะน่าจะมาแล้วนะ แล้วก็ บดินเห็นละ อย่างครับนานๆทีมากก็ได้ วันนี้น่าจะนอนเพ่นะครับ ป่าส่วนมากจะขึ้นตอนกลางคืนนะครับผม เนี่ยช่วงหัวค่ำนี่ โอ้มันออกลายไปเนาะ เล่นน้ำไม่เนาะ รอสักครู่ เอายก เป็นไงเป็นไงโอ้ ในรถก้อนหินมา เอาน้ำน้องออกมาด้วย ลังๆ ขอกำละตัวพอแล้วครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัว ก็ดีนั่นออกแล้วเนาะ ไว้มานี่ละ ยกตันมันก่อน ยกตันโยกไปเลย วิ่งละ ฮัน <laughs> เฮ้ย พอกหน้าจับนี่เต้หน่อย ใต้นี่ยังคือครับ น้ำนะเนาะ <laughs> น้ำยังคือ มาสิมาปะบอกมาสิ เป็นไง ดิ้นไหม เฮ้ยบ่ดิ้นละ เอา เรารับชมผลงานต่อไปครับผม โอเคครับพักกินข้าวกี่โมงแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้6 โมงไม่ทุ่มแล้วเนาะ
งง ได้พอ
เริ่มค่ำแล้วครับปลายังมาขึ้นดีเนาะ <laughs> ยกได้ห้องไม่ได้ห้อง ว่ายังแอปยังมากินนี่
จีน
แอปจิน
จีนไหน
นี่เนาะ กับกินซุกซื้อเมานะครับเนาะมาไก่
ชื่ออย่างก็นั่น
อะไรเงี้ย
นี่ว่าเนี่ยแขนแค่ไก่เหอะเดี๋ยวเอาจานแบนมาใส่
ใส่ปีก็ นี่ไหนอ๋อ เข้ากันจิน โอ้เรือเริ่มมาแล้วครับ ป่าขึ้นมาคืนครับเราชมผลงานตอนกลางคืนได้เลยครับ แต่กลางคืนอาจจะบหันป่านะเพราะว่า มันต้องใจไฟนักๆอ่ะถึงจะหันป่า อันก็เราชมผลงานป่าผูกพระเจ้า นะครับผมเนาะ โอเคครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่คือ ผลงานยกยอวันนี้ได้เป็นกึ่งเป๊ ดำเลย นี่เป็นป่าอย่างครับนี่ บ้านห้องป่าตาโจนะครับตาเพี้ยนกับใจป่ายังมดตาหลวงเฮีย นี่มีปลาบอกด้วยครับ ปลาไข่นะครับแต่เสียท่าใส่ในน้ำเนาะ ทอไข่เหี่ยหมด เราจะฟิตน้ำแข็งอะไรพวกนี้ไปขายนะครับผม และสำหรับ FC ตีบอกว่าถ่ายคลิปจิมนะครับผมขอสมาร์ทไม่ได้ถ่ายนะครับผม <laughs> พอดีกั่งเอาป่านะครับเนาะ ว่างๆเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปถ่ายคลิป FC นะครับเนาะติดตั้งจับด้วยกันนะครับผม ติดยกยอด้วยกันเนี่ยถ่ายลงหมดนะครับผม ไม่ต้องห่วงนี่ โอ้ได้ทักอยู่นะครับวันนี้ บอกเราๆ10 โลได้อยู่นะครับพรุ่งนี้ไปขายผมจะได้กี่บาทนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมติดตามและชมผลงานนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายวันนี้ครับผม รับฝันดีครับตอนนี้เป็นเวลา ตี 1แล้วครับผมถึงบ้าน ป่าได้กึ่งไป ขายได้ดีเนาะป่าน้ำน้องนี่เนาะ ไว้เจอกันครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ยังไม่จบนะครับผม คลิปนี้คือว่า ท่านผู้ชมเห็นปลาผลงานนั่นคือมันออกตอนกลางคืนนะครับผม ออกเป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มเป็นต้นไปอะปลามันขึ้นมาน้ำ ก็เลยไม่ได้มีเวลาถ่ายพอนะครับ ก็เลยถ่ายชมแค่ผลงานนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับผม ไปแล้วครับผมรับฝันดีครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผม